ขอ บวงสรวงพระเทวาธิบดี พระพิฆเนศจตุรถี อดีต สอน มีพระเศียรเป็นคาถาฤทธิรอน ทั้งอมรต่างนอบนบจบบูง ชาท่านทรงมุกสิกราชเป็นพาหะ องค์เทวะทรงปาดเปลืองเรื่อง ยศถา บุตรอิศวรนอแนวแน่แม่อุมา ให้พรมาให้เป็นหนึ่งถึงก่อน ใคร ในวันนี้ขอบูชา สักการะคเนชะเกียรติกุญชรบนเค หา มาประทับดังวิมานอย่างพระพา พระบิดาจงประสิทธิ์พิษนาทพรโอมกังกรปติเยโอมกังกรปติเยนะโม นะมหา ถวายพระบิดาเทพ ผู้มีงาข้างเดียว มหาเทพผู้ได้รับพรจาก เทวดาทุกพระองค์ให้เป็นผู้ถูกอัญเชิญเป็นพระองค์แรก ในลำดับพิธีกรรมมงคล พระผู้มีเสียรเป็นคชสารมหาเทพผู้ทรงประทานบันดาลพรชัยมงคล พระพิฆเนศเสด็จทั่วทุกแห่งหน สถิตทั่วลาสากล บัลดลให้ความโชคดี พระผู้เป็นเทพแห่งศาสตร์และศิลป์เป็นครูของศิลปิน ทั่วฐานินพื้น ปัทภี พระเป็นยอดผู้กตัญญูกตเวทีทรงอยู่เหนือคนและผี เทพผู้มีปัญญา ญาณ โอมสีคเนศสายานมหัต กราบองค์เทวา พระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ ผู้ทรงเมตตา ทรงแก้ปัญหาสารพัน ในโลกมนุษย์สวรรค์ หมู่มารให้พ้นฤทธี พระผู้มีเสียนเป็นคชสารน้อมนบนมัสการ ด้วยญาณและบารมี ขอพระทรงช่วย อำนวยพรให้โชคดีเธอทูลอยู่เหนือเกสี เทพผู้มี งาข้างเดียว เทวดาผู้เป็นหนึ่ง ในจักรวาล ผู้ ประทานความสำเร็จให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย โอมสีคเนศสายานมหัต กราบองค์เทวา พระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ผู้ทรงเมตตา ทรงแก้ปัญหา สารพัน ในโลกมนุษย์สวรรค์ หมู่มาร ให้แพ้ ฤทธี พระผู้ มีเสียนเป็นคนชสาร น้อมนบนมัสการด้วยญาณและบารมี ขอพระทรงช่วย อำนวยพรให้โชคดี เธอทูลอยู่เหนือเกสี